เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไหนๆ ก็เป็นแมงบ้งมืออาชีพแล้ว วันนี้ก็ปัดอีกหนึ่งเมนูแล้วกัน หลังจากนี้ถ้าไม่เห็นแอดมินแสดงว่าแอดมินกำลังเข้าแด้อยู่นะจ๊ะ วางนี้รู้สึกว่ามีดกับเขียงจะได้ใช้บ่อยกว่าแอวของแอดมินซะอีก เพราะว่าซอยถี่เหลือเกิน ก่อนอื่นเราจะทำการปรุงน้ำสต๊อกก่อนนะครับ นั่นก็คือน้ำต้มปลาแมคเคอเรลซอส เมื่อต้มปลาแมคเคอเรลซอสสุกแล้วก็ตักเอาไว้พักให้มันเย็นก่อน ตำข่ากับกระเทียมให้เหลียก จากนั้นก็ควัดเคี่ยงซ่าโหมะลงบนซามผักเฮียก ปรุงด้วยผงชูรสแค่ปลายซ้อน อุ่ยด้วยพริกผงนิดหน่อย มักเผ็ดก็ใส่หลายหน่อยนะจ๊ะ ซ้ำปลาแมคเคอเรลซอสต้มของเราให้เหลียก ตอนแรกกะว่าจะงิ่นเอาแต่น้ำ แต่หญิงแม่ปัดถอกลงหมดเลย ไม่ต้องห่วง หญิงแม่ไซ้ก้างออกจนเสี้ยงแล้วนะ ก่นสูนกันแล้วยังไม่แล้วใจ อยากให้มันจับพริกจับเกลือก็ควัดใส่ครกซวกอีกทีหนึ่ง นี่คือการคาร์ดิโอ หรือว่าออกกำลังกายตอนเช้าเบาๆ นะครับ ด้วยการตำผักเฮียก เมื่อตำทุกอย่างจนเหลียกแล้ว เราก็อุ่ยผักป้อมผักหอมในการปิดท้าย เพื่อเพิ่มกลิ่นหรือความหอมให้กับตำผักเฮียกของเรา หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นต้นผักเฮียก สมัยตอนเป็นละอ่อน ผมมักจะเอาพร้าไปสับที่ต้นผักเฮียก เพื่อจะเอายางมันไปติปีกแมงจ้ว้า เอาก้านยูสะแลมาลิวเอายางมันติดบนไม้ส้าว แล้วก็เอาไปติบนปีกจั๊กจั่น เสร็จเรียบร้อยครับกับการซ่าผักเฮียก นำข้าวเหนียวมาคุ้ยได้เลย